ออซี่ครับ ก่อนนอนน่ะ เวลาหนูสวดมนต์หนูสวดยังไงบ้างป้าตู่บอกเดี๋ยวนี้หนูเพิ่มขึ้นมาสวดตอนเช้าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เช้ากะกลางคืน
เออ สวดยังไงบ้างคะไหนลองสวดให้แม่ฟัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง
พุทธังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจ
ธัมมัง
ธัมมังธัมมังสรณ
ฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง
สัง
สังฆังสรณังคัจฉามิ
อิติ
อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรม
ธัมม
สัง
สัต
สัทธา
ถา
ถาเท
เทวมนุษย์
สา
นัง
นังพุท
โท
โธ
ภะคะวา
ภะคะวา
ติ
ติ
สาธุ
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 เก่งมากครับ
ยายายู